สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อลองมาสำรวจประเด็นที่น่าสนใจกันนะครับ จากบทสนทนาที่บันทึกไว้นะครับ เป็นของกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ ชื่ออนุบาลนักรบ
คือเขาคุยกันหลายเรื่องเลย มีตั้งแต่เอ่อเรียนรู้ แล้วก็เอ่อการรับมือกับอารมณ์ที่มันท่วมท้น หรือความท้าทายในการปล่อยวาง
ค่ะ ก็เป้าหมายของเราวันนี้คือ อยากจะดึงเอาแก่นความคิดหรือว่าข้อคิดที่น่าสนใจที่สุดจากการคุยกันที่ค่อนข้างเปิดอกตรงไปตรงมาของพวกเขาอะนะคะ มาให้ผู้ฟังได้ลองเอ่อลองพิจารณาตามกันดู
ครับผม
กลุ่มเนี่ยเขาพยายามจะแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
มีท่านหนึ่งพี่แหม่มเขาเล่าประสบการณ์ว่าไปคุยธรรมะกับคนอื่นที่วัดเอ่อตอนแรกๆคนฟังก็อาจจะยังลังเลนิดหน่อยเพราะพื้นฐานอาจจะต่างกัน
ครับครับเข้าใจได้
แต่พอพี่แหม่มเขาใช้ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ ความทุกข์ความสงสัยของตัวเองเอามาเล่าให้ฟัง ปรากฏว่าเออคนกลับเปิดใจมากขึ้น
อืม
แล้วก็สนใจถึงขั้นขอคลิปเสียงคำสอนของพระอาจารย์ไปฟังต่อเลยค่ะ
โห ดีจัง
ใช่ค่ะ แล้วยังมีเคสแบบคนท้องที่จริง ๆ ไม่ได้ตั้งใจจะคุยด้วยแต่แรกนะคะ แต่พอได้ยินก็สนใจ บอกว่าจะขอเอาไปเปิดให้ครอบครัวฟังด้วย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะว่าการสื่อสารจากใจ หรือใช้ประสบการณ์ตรงเนี่ยมันมีพลัง
ครับ เป็นการปรับวิธีให้เข้ากับผู้ฟังจริง ๆ นะครับ
ค่ะ แต่ก็มีความท้าทายเหมือนกันนะคะ คือการเปิดใจมันดี แต่ก็ต้องระวังไม่ให้มันกลายเป็นแค่การระบายความรู้สึกส่วนตัวจนแก่นธรรมะมันหายไป
อ๋อ ครับครับ ความพอดีเนาะ
ใช่ค่ะ ทีนี้อีกจุดที่เอ่อคุยกันได้ลึกซึ้งมากในวงนี้นะคะ คือเรื่องความพยายามจะรู้ทัน ไอ้เจ้าตัวตนหรือความยึดติดของเราเนี่ยแหละ
อืม ตัวนี้ยากเลย
ค่ะที่มันซ่อนอยู่เนียนๆ โดยเฉพาะไอ้ความปรารถนาดีเนี่ยที่อยากให้คนใกล้ชิดอย่างคุณแม่หรือสามีเข้าใจธรรมะเหมือนเรา
อืม อันนี้โดนกันเยอะแน่
ใช่ค่ะ หลายคนในกลุ่มก็ยอมรับเลยว่าไอ้ความอยากอันเนี้ย พอมันมีปุ๊บ มันรู้สึกหนัก อึดอัดใจ
ๆ ครับ แล้วประเด็นที่ว่าพอเขามองเห็นความอยากนี้ชัดๆ แล้วรู้สึกเหมือนเอ่อเหงาหรือบางคนก็หัวเราะออกมาได้เลย อันนี้น่าสนใจมาก
ใช่ใช่ค่ะ
มันเหมือนการเห็นความจริงแบบฉับพลันเลยนะครับ ตรงกับที่เขาพูดกันเรื่องเอ่อละแล้วซึ่งสังขาร การปล่อยวางสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ มันคือการคลายออกเมื่อเห็นตามความเป็นจริง คือพยายามรู้ทันแล้วก็ไม่ไปยึดติดกับความคิด ความรู้สึกหรือสภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
อืม ครับ
แล้วก็มีกรณีสมาชิกใหม่ น้องโอเล่ที่เพิ่งเจอเรื่องสูญเสียมานะคะ เขาเล่าว่าพอฟังธรรมแล้วร้องไห้หนักมากเลย
ครับ
ซึ่งในกลุ่มก็มองว่าเออ มันเป็นการปลดปล่อยที่ดีนะ แล้วคำแนะนำที่น้องเขาได้รับก็น่าสนใจ คือไม่ต้องพยายามไปบังคับให้เข้าใจหรือว่าต้องมีสติตลอดเวลา
อ๋อ ไม่ต้องฝืน
ค่ะ แค่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะทันหรือไม่ทันก็ตาม คือการเห็นโดยไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่งต่อ อันนี้สำคัญมาก
ครับ การแค่เห็นโดยไม่ตัดสินนี่ฟังดูง่ายแต่ทำยากจริงนะครับ
จริงค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นเอ่อเรื่องมุมมองต่อศีลที่ไม่ตายตัว
ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ
มีคนเล่าว่าเผลอไปเหยียบแมลงโดยไม่ได้ตั้งใจ แล้วคนอื่นที่เห็นก็ตกใจว่า อุ๊ยผิดศีลหรือเปล่า
อืม
แต่ในกลุ่มนี้เขาคุยกันว่า เออศีลจริง ๆ มันคือความเป็นปกติในใจเรามากกว่า ไม่ใช่การไปถือหรือแบกกฎเกณฑ์ไว้จนเป็นทุกข์
ใช่ค่ะ ถ้าใจเราไม่ได้มีเจตนาจะเบียดเบียนจริง ๆ หรือทำไปตามเหตุจำเป็นเนี่ย ก็ไม่ควรถือเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร
ครับ คือเน้นที่เจตนาเป็นหลัก ความปกติของใจที่ไม่คิดเบียดเบียน
ใช่ค่ะ คือแก่นแท้มันอยู่ตรงนั้น แล้วความยืดหยุ่นตรงนี้มันก็เชื่อมไปถึงเรื่องสัจจะหรือการตั้งคำปฏิญาณด้วยนะคะ
โอ้ครับ เรื่องสัจจะนี้ก็น่าคิดตามเหมือนกัน ที่เขาคุยกันถึงการตั้งเป้าหมายสูงสุดเลยนะ อย่างแบบขอให้ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
ค่ะ ตั้งใหญ่มาก
จากบทสนทนาทั้งหมดนี้ เราก็ได้เห็นปัญญาธรรมที่มีมานาน
ค่ะ
การเดินทางส่วนบุคคลที่ต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะ ในการเผชิญหน้ากับความยึดติดของตัวเอง แล้วก็พลังของการแบ่งปันจากประสบการณ์จริง รวมถึงความเข้าใจในหลักปฏิบัติ
ใช่เลยค่ะ ก็น่าจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดให้ลองไปใคร่ครวญกันต่อได้นะคะว่าถ้าเราลองเอาแนวคิดเรื่องการเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
โดยพยายามลดการตัดสิน หรือการกรองผ่านตัวตนของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นความชอบ ไม่ชอบ ความคาดหวังต่างๆ เนี่ย เอามาลองปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู
อืม
มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราเรียนรู้หรือว่ารับมือกับความท้าทาย หรือแม้กระทั่งปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราไปได้ยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็อาจจะเป็นแง่มุมที่เราเอาไปสำรวจต่อในชีวิตของตัวเองกันได้นะคะ